ตอนรู้จักปสกฎหมายนิวเคลียร์ สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติหรือปสเป็นหน่วยงานระดับชาติในการกำกับดูแลการใช้พลังงานนิวเคลียร์และรังสีของประเทศเพื่อความปลอดภัยของประชาชนทำหน้าที่พิจารณาออกใบอนุญาตผลิตมีไว้ในครอบครองหรือใช้นำเข้าส่งออกวัสดุกัมมันตรังสีเครื่องกำเนิดรังสีรวมถึงที่เกี่ยวข้องกับพลังงานปรมาณูทางด้านการแพทย์อุตสาหกรรมเกษตรการศึกษาวิจัยและอื่นๆตรวจสอบสถานปฏิบัติการทางนิวเคลียร์และรังสีตลอดจนการปฏิบัติงานของผู้ได้รับใบอนุญาตให้ปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนดเฝ้าระวังภัยทางรังสีในสิ่งแวดล้อมผ่านเครือข่ายสถานีเฝ้าระวังภัยทางรังสีในอากาศและน้ำครอบคลุมทั่วประเทศกว่า ยี่สิบสอง สถานีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นหน่วยงานกลางของประเทศในการประสานความร่วมมือด้านนิวเคลียร์และรังสีนานาประเทศและเพื่อให้กำกับดูแลใช้ประโยชน์จากพลังงานนิวเคลียร์และรังสีมีความปลอดภัยตามมาตรฐานสากลและคุ้มครองประชาชนสิ่งแวดล้อมจึงมีการพัฒนาและผลักดันให้เกิดกฎหมายที่ทันสมัยเหมาะต่อการปฏิบัติภารกิจจึงได้เกิดพระราชบัญญัติพลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ความปลอดภัยของประชาชนเป็นจุดเริ่มต้นในการปฏิบัติหน้าที่ของเราสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ